นวลแมวขาวมณีตาเพชรสองสี นั่งขู่กำแพงเปล่าๆในความมืดทุกคืน จนเจ้าของขนหัวลุก ทุกคนในบ้านเชื่อสนิทใจว่านวลเห็นวิญญาณ เพราะมันจะจ้องมองจุดเดิมซ้ำๆ พร้อมโก่งหลังขู่ฟ่อ โดยท่าทีหวาดระแวงสุดขีด จนกระทั่งคืนที่ความจริงถูกเปิดเผย เมื่อเจ้าของลองใช้กล้องตรวจจับความร้อนส่องไปยังจุดนั้น สิ่งที่ปรากฏบนหน้าจอทำเอาลมหายใจแทบขาดห้วง มันไม่ใช่ผี แต่เป็นมวลความร้อนขนาดมหึมาทรงยาว ที่ขดตัวซ่อนอยู่ในช่องฝ้าเพดาน งูเหลือมยักษ์กำลังเลื้อยช้าๆ มุ่งหน้าไปยังเปลของลูกน้อยที่กำลังหลับสนิท ทันใดนั้นก่อนที่มัจจุราชจะพุ่งฉก นวลตัดสินใจกระโดดตัวลอยเข้าใส่กำแพงปะทะกับงูร้ายอย่างไม่คิดชีวิตเพื่อถ่วงเวลา เสียงการต่อสู้ดังก้องบ้านจนพ่อแม่สะดุ้งตื่นมาช่วยชีวิตลูกไว้ได้หวุดหวิด นวลได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย แต่แววตาของมันยังคงแน่วแน่เด็ดเดี่ยว ภาพดวงตาสองสีที่สะท้อนแสงแฟลชคู่กับเงางูยักษ์บนเครื่องสแกนความร้อน กลายเป็นไวรัลที่คนแห่แชร์ถล่มทลาย เพราะสิ่งที่นวลจ้องมองไม่ใช่ความลี้ลับ แต่มันคือการเฝ้าระวังเพื่อปกป้องชีวิตคนที่มันรัก ด้วยหัวใจที่กล้าหาญเกินตัว